สวัสดีค่ะเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เราจะมากินที่
ห้องอาหารประมงอยู่ที่ชั้น7โอ้ยป๊าป๊าเอามาก่อนเลยอะไรเนี่ย
ห้องอาหารค่ะ ไข่ดาว
ไข่ดาว
ไข่
กับไข่คน เดี๋ยวเรามาเปิดวันนี้ด้วย การกินของ
อาหาร
<laughs> อร่อยอร่อยกันก่อนเพื่อเรียกพลังก่อนที่จะไปเล่นน้ำไปเล่นอะไรต่อ
ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อวานเล่นตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมง
เริ่มตั้งแต่1:30ยัน5 โมง3 ชั่วโมงครึ่งพอดี
มา ก็คือเขาปิดเมื่อไหร่เราก็เลิกเมื่อนั้น
โอ้
โอ้ยน่ากินไหมล่ะ
โห เบคอนกรอบมากเลยค่ะ
โอ้ อาป้าเดี๋ยวไปดูว่า มีอะไรบ้างเราค่อยมากินกันนะบ๊ายบาย ป้าถึงแล้วกลับชั้น5วัดก่อน ล้างมือก่อน จ๋า อันนี้คือของที่ทำค่ะก็แล้วแต่ระบายสี แก้วน้ำหรืออะไรพวกนี้ลูก มันต้องวาดเองแล้วก็ระบายสีเองนี่ หมุนสิครับหมุนสิครับ หมุนสิครับโอ้ หมุนสิครับ เอาให้มันหลายๆรอบกว่านี้สิครับ เร็ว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 หัวด้วยหัวระวังหัว เอาไป เล่นเลยต่อ ไปตรงไหนต่อ ไม่ใช่เล่นลูกอันนี้นอนแล้วลูก โอ๊ย อืม
แรงว่ะ ไม่แรง
โดนมือเขาพิม อ้าวมา
เจ็บเหรอลูก
ไป
ไม่เจ็บนะ ลงมาทีละคนดีกว่า
ฮึบฮึบฮึบ มองยัง เฮ้ยเลย
ไประวัง
ทำอะไรคะ
ค่ะ
วาดรูป วาดรูปแก้วเอาไว้ให้อาม่าใช้เหรอปะ โอเคอาม่าชอบกินกาแฟอ่ะ เอาวาดรูปก่อนแล้วเดี๋ยวต้องใช้สีอันนี้แล้วเดี๋ยวจะวาดออกมา สวยอย่างนี้ <laughs> จริงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเคไหม โอเค ลูกกระตาต้องมีตาดำหน่อยไหมลูก ตาโบเลยลูก ทำไมสีขาวจังสีดำหน่อย สีส้ม สีไหนสีส้มอ้าว ของสีสลับ วาดกางเกงเป็นไหม
โอ้ว่าแต่ด้านบน
<laughs> แล้วตรงส่วนล่างนั่นแหละลอยตัวอยู่นั่นน่ะ
ส่วนล่างแขนว่าว่า
อะไรนะ เขียนชื่อวาวาอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ
สวัสดีค่ะมา ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 26 เดี๋ยวเราจะไปเดินสกายวอล์กกระจก
แต่ตอนนี้แดดร้อนร้อน
<laughs> กันที่ชั้น 27 ก็คือต้องมาที่ชั้น 26 ก่อน แล้วเราก็จะไปกัน วาวานำทางไปเลย
โอ๊ยร้อน
ชั้น 26 เป็นสระว่ายน้ำ โอ้ เห็นไหม มาดูวิวบรรยากาศสระว่ายน้ำ ไหน
ร่มหน่อยค่ะ
ล่มแล้วไม่มีคนเลยด้วย ว้าว อันนี้เป็นของวาวา วาวายืนหมุนหนึ่งรอบ <laughs> แอบส่องงี้หมุน เวียนหัวหรืออะไรลูก
มาค่ะ ลองยืนอยู่ตรงนี้หน่อย
นี่ไง ฮึบ
กลัวไหมคะ
ฮึบ ไม่กลัวแล้วเพราะมาหลายรอบแล้ว ชินชาแล้ว เอาไม่ใช่
เอาออกมาจากกัน
อย่า ไม่ใช่ว่าที่ติ๊กติ๊กเอาไว้กระจกไม่ดีตรงนี้ไม่ใช่ ตอนกลางคืนตรงนี้เขาก็จะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มเอาไว้ให้ดื่มกิน
เดี๋ยวว่าจะผลักมาว่าลงไปค่ะ
เอ้ย <laughs> วิว สวยงาม เคย
เดี๋ยวเราจะ
ขึ้นมาถ่ายแล้วตอนที่มันเป็นช่วงกลางคืน ส่วนนู้นคือทะเล แต่อันนี้คือกลางวัน แดดยังจ้า และนี่คือพื้นกระจกทั้งหมดเลย มองลงไปนี่มองเห็นสวนน้ำนี่
จริงๆบูมเบอแรงที่อยากเล่นตอนโน้นค่ะ
อันสีไหนคะ
สีฟ้ากับเหลืองค่ะ
ก็อันนั้นหนูก็เล่นได้นี่
ใช่ค่ะ
ครั้งนี้ส่วนสูง
แต่อันสีฟ้ากับสีเขียวไม่ได้
ส่วนสูงถึงหมดแล้ว สิ่งที่วาวาเล่นไม่ได้มีตัวสี
ฟ้าเขียวอะค่ะ
ฟ้าเขียว แล้วก็ตัวที่มันเป็นแคปซูล
เพราะว่าน้ำหนักไม่ถึง
ที่ปล่อยปุ๊บลงมาเลย แต่ที่วาวาติดใจที่สุดคืออันไหนคะ
อันที่ติดใจที่สุดสีชมพูค่ะเอ้ยสีม่วง
สีม่วง สีม่วงอันนู้นหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ที่มันสไลด์ดิ่งลงมาเลย
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนตรงนี้ที่มันมีเป็นลานสเก็ต ที่อยู่ตรงข้างๆ ปิดไปแล้วนะ ไม่มีแล้ว โล่ง แต่ลานสเก็ตตรงนู้นที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนู้น ไหนซูมให้ดูก่อน ตรงนี้ยังมีอยู่ เดี๋ยวดูตอนเย็นไม่แน่อาจจะให้แวะไปเล่นสเก็ตกัน อยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ก็คือออกไปแล้วก็ไปกลับรถ ตอนนี้เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งสวยๆกันไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตรงที่ถัดไป